สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอนะจ๊ะในคลิปแบบ Pick a Card นะคะวันนี้นะอ่ะวันนี้เราก็เจอกันในหัวข้อที่ว่าถ้าคุณและเขานะคะคู่กันอยู่ด้วยกันจะพากันปังหรือพากันแป๊กจ๊ะมาเราจะลองไปเช็คพลังงานของพวกคุณกันดูนะคะอ่ะมีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับให้เลือกนะจ๊ะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือสุดนะคะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สองและกองที่สามนะคะให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากที่สุดได้เลย โอเค อ่ะถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะบายมาค่ะคนที่เลือกสำรับแรกกองแรกนะคะกองนี้นะสำรับนี้นะคะอ่ะมาดูกันเลย ถ้าคุณและเขาคู่กันจะพากันปังหรือพากันแป๊กจ้า อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะคุณเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะแล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตมาแล้วก็มาเจอกันอะไรอย่างนี้นะ อ่าอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าดวงอ่ะอาจจะไม่ค่อยเสริมทางด้านของการเงินหรือการงานอะไรแบบนี้เท่าไหร่เออแต่พวกคุณคือคู่ที่มีความสุขทางใจอ่ะนึกออกไหมคือคู่ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วรักรักกันโดยที่เออโดยที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะแล้วก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยจะพากันประสบความสำเร็จพากันสร้างเนื้อสร้างตัวได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สบายตั้งแต่เริ่มแรกจะไม่จะดวงอ่ะดวงดวงจะไม่ค่อยเสริมให้ให้มันดี เอ่อดีในด้านต่างๆเท่าไหร่แต่พวกคุณก็คือยังรักกันแล้วก็แบบสู้ด้วยใจอ่ะแล้วก็แบบ จะพากันประสบความสำเร็จพากันรุ่งพากันปังในภายภาคหน้านั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอบอกเลยแม่หมอให้คู่คุณนะคะถ้าคู่กันแล้วก็พากันปังจ้าเอออ่ะ ก็ประมาณนี้คนกองที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองนะคะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับนี้นะนี่นะคะมา ไปดูกันถ้าคุณและเขานะคะคู่กันจะพากันปังหรือพากันแป๊ก โอ้โหสำหรับคนกองนี้คือต้องบอกเลยว่า เอ่อ เป็นเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแต่เหมือนเป็นพลังงานเดี่ยวๆนึกออกไหมเออเป็นเหมือนพลังงานเดี่ยวๆคือคือคุณน่ะเหมือนกับจะไม่เหมาะที่จะอยู่ด้วยกันในรูปแบบของคนรักอะไรแบบเนี้ยนะ เออยังมีความที่เหมือนแบบว่าคิดถึงเรื่องของตัวเองยังมียังยังยังไม่ค่อยมีคำว่าเราอ่ะในในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะต้องทะเลาะกันบ่อยด้วยความที่ว่าต่างคนต่างมีนิสัยเหมือนกันที่ค่อนข้างจะไม่ยอมกันเออค่อนข้างจะแบบอีโก้ทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็ต่างคนต่างว่าคิดแต่เรื่องตัวเองเอ่ อไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคำว่าเราไม่ค่อยแบบไปด้วยกันนะเออพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยคือมันเหมือนจะดีแหละแต่ว่าเหมาะเหมาะกับที่จะคบกันเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้มากกว่าแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแม่หมอว่าไม่น่าจะปังเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคะว่าคู่คุณนะคะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะแป๊กนั่นเองค่ะเอออ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามนะคะไป มาจากสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำหรับนี้นะอ่ามาดูกันเลย ถ้าคู่กันนะคะคุณจะพากันปังหรือพากันแป๊กจ๋า โอ้โหสำหรับคู่คุณนี่คือต้องขอบอกเลยเสริมกันเรื่องงานเรื่องเงินแบบสุดๆเลยแล้วก็เป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยู่ด้วยกันจะพบกับความสำเร็จการเงินดีการงานปังมั่นคงขึ้นช่วยกันทำมาหากินนะคะแล้วก็เป็นคู่เป็นคู่ที่ไม่เอาเปรียบกันเป็นคู่ที่แบบเออถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคะคู่คุณเนี่ยถ้ามาคู่กันนะจ๊ะจะพากันปังแน่นอนจ้าปรบมือค่ะปรบมือสำหรับกองนี้นะคะเออก็ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวกองที่สาม